ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมนักรบชุดเทาทั่วฟ้าเมืองไทย เมื่อกระทรวงสาธารณสุขมีการออกระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการช่วยเหลือ ในการรักษาพยาบาลฉบับที่ 10 พศ 2568 มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 และก็บังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ก็คือบังคับใช้วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 นะครับ เรื่องอะไรครับก็คือว่าด้วยเรื่องการตรวจสุขภาพประจำปีของอสมนะครับเขามีการยกเลิก รายการตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับอสม แนบท้ายระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลฉบับที่ 9 พศ 2565 และให้ใช้รายการตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับอสม แนบท้ายระเบียบนี้แทนนะครับ ประกาศเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 สมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทีนี้มาดูแนบท้ายประกาศมีรายการอะไรบ้าง เห็นไหมครับที่ปรากฏหน้าจอนะ ก็เป็นรายการตรวจสุขภาพประจำปีสำหรับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะครับ กลุ่มแรกก็คือการตรวจสำหรับอสมทุกคนนะ ทุกคนได้สิทธิ์นี้ก็คือข้อ 1.1 มีการซักประวัติส่วนตัว ข้อมูลทั่วไปประวัติการเจ็บป่วยประวัติครอบครัว 1.2 คือการประเมินและคัดกรอง วัดความดันโลหิตน้ำหนักส่วนสูงรอบเอว ตรวจประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง ภาวะซึมเศร้าและก็ภาวะเครียดนะครับ และข้อ 2 การตรวจเพิ่มสำหรับอสม คนไหนที่อายุมากกว่า 30 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก็จะตรวจตามข้อ 1.1 และ 1.2 เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ข้อถัดไปคือการตรวจความเข้มข้น ระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ที่อายุ 35 ปีขึ้นไป แล้วก็มีการตรวจอุจจาระเฉพาะพื้นที่เสี่ยงโรคพยาธิใบไม้ในตับนะครับ และถัดมาท่านเห็นที่ไฮไลท์ผมทำกรอบสีชมพูไว้ไหม อันนี้คือรายการเพิ่มเติม หมายความว่าตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป เราจะสามารถตรวจสุขภาพในรายการเพิ่มเติมเหล่านี้ได้นะครับที่เพิ่มขึ้นมามีอะไรบ้าง ก็คือมีการตรวจอุจจาระคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่สำหรับอสมอายุ 50 ถึง 70 ปี และก็ถัดไปครับ ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี HPV DNA test สำหรับเพศหญิงอายุ 30 ถึง 60 ปี ถัดไปเป็นการตรวจเอ็กซเรย์ปอดนะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นการตรวจปัสสาวะทั่วไป ตรวจไขมันในเลือดชนิด total cholesterol นะครับ หรือว่า HDL นะ แล้วก็ตรวจค่าไตนะครับ อันนี้คือที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะ ถือว่าให้สิทธิประโยชน์กับ อสม. ที่อยู่ในช่วงอายุ 30 ปีนะครับ มากกว่า 30 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และข้อ 3 ครับ การตรวจเพิ่มเติมสำหรับ อสม. ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีบริบูรณ์ อันนี้คือเดิมท่านก็ได้อยู่แล้วนะครับ คือการประเมินภาวะถดถอย 9 ด้าน เพราะนั้น อสม. มีแต่จะตรวจสุขภาพประจำปีในรายการที่มีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วย อย่างน้อยก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่มีมากขึ้นนะครับ เพื่อเสริมสร้างแรงกำลังใจให้กับ อสม. ทั่วฟ้าเมืองไทยนะ บอกข่าวดีนี้ต่อๆ กันไปนะครับ ขอบคุณนะที่ทุกคนที่รับฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ